สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระเอะกันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบสาม ไทยเลยค่ะ ชี้ในวงกลมนะคะ สระเอะ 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 อ่านว่าเอะ เด็กๆมาดูที่บรรทัดแรกเลยค่ะ ยอยักษ์ยอใส่สระเอะนะคะ สะกดว่า ยอ เอะ เยอะ บรรทัดต่อไปเลยค่ะลอลิงลอใส่สระเอะนะคะ สะกดว่า ลอ เอะ เลอะ เด็กๆมาดูที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ขนส้มมาเต็มตะกร้าเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ยอยักษ์ยอใส่สระเอะค่ะ ยอ เอะ เยอะ ยอ เอะ เยอะ มีส้มเยอะเลยนะคะต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนึงค่ะ กับน้องหมานะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ ลอลิงลอ ใส่สระเอะค่ะ ลอ เอะ เลอะ ลอ เอะ เลอะ พวกเขากำลังเลอะอยู่นะคะ เลอะขี้โคลนนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนึงค่ะ กำลังหาอะไรอยู่สักอย่างนะคะ เด็กๆลองมาอ่านด้านล่างค่ะ จอจานจอ ใส่สระเอะค่ะ จอ เอ เจอ จอ เอ เจอ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ทำดินสอร่วงแล้วก็มาเจอดินสอข้างล่างนั่นเองค่ะ ฝึกอ่านคำ มาดูที่คำแรกนะคะ กอไก่กอ ใส่สระเอะค่ะ กอ เอ เกะ กอ เอ เกะ ต่อไปนะคะ ตอเต่าตอ ใส่สระเอะค่ะ ตอ เอ เตอ ตอ เอ เตอ ต่อไปนะคะ บอใบไม้บอ ใส่สระเอะค่ะ บอ เอ เบอ บอ เอ เบอ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ ขอไข่ขอ ใส่สระเอะค่ะ ขอ เอ เขอ ขอ เอ เขอ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะคะ ถอถุงถอ ใส่สระเอะค่ะ ถอ เอ เถอ ถอ เอ เถอ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ หอหีบหอ ใส่สระเอะค่ะ หอ เอ เหอ หอ เอ เหอ ต่อไปนะคะ คอควายคอ ใส่สระเอะค่ะ คอ เอ เคอะ คอ เอ เคอะ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ นอหนูนอ ใส่สระเอะนะคะ นอ เอ เนอะ นอ เอ เนอะ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ค่ะ ลอลิงลอ ใส่สระเอะค่ะ ลอ เอ เลอะ ลอเออเลอะตัวต่อไปนะคะทอทหารทอใส่สระเอะค่ะทอเออเทอะ ทอเออเทอะอ่านรวมกันนะคะ เลอะเทอะ ต่อไปค่ะยอยักษ์ยอใส่สระเอะค่ะยอเออเยอะ ยอเออเยอะต่อไปนะคะยอยักษ์ยอใส่สระแอะค่ะยอแอะแยะ ยอแอะแยะอ่านรวมกันนะคะ เยอะแยะ ต่อไปค่ะชอชิงชอใส่สระเอะค่ะชอเอะเชอะชอเอะเชอะต่อไปนะคะชอชิงชอใส่สระแอะค่ะชอแอะแฉะชอแอะแฉะอ่านรวมกันนะคะ เฉอะแฉะ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะฝึกอ่านประโยค เด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆลองมาอ่านพร้อมกันนะคะวอแหวนวอใส่สระอิค่ะวออีวิชอช้างชอใส่สระอาค่ะชออาชาต่อไปนะคะมอม้ามอใส่สระอีมีหนึ่งขีดค่ะ มออีมีต่อไปนะคะพอพานพอใส่สระแอค่ะพอแอแพต่อไปนะคะยอยักษ์ยอใส่สระเอะค่ะ ยอเอะเยอะต่อไปนะคะยอยักษ์ยอใส่สระแอะค่ะยอแอะแยะ อ่านรวมกันนะคะวิชา มีแพ เยอะแยะ ต่อไปค่ะขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะคะนอหนูนอใส่สระไอไม้ม้วนค่ะนอไอในต่อไปนะคะพอพานพอใส่สระแอค่ะพอแอแพต่อไปนะคะชอชิงชอใส่สระเอะค่ะชอเอะเฉอะต่อไปนะคะชอชิงชอใส่สระแอะค่ะชอแอะแฉะอ่านรวมกันนะคะ ในแพ เฉอะแฉะ เก่งมากๆเลยค่ะ